สวัสดีครับนี่ชีวิตคนบ้านนอกนะครับมาแนะนำสูตร วันนี้เราจะทำน้ำพริกนะครับ เป็นน้ำพริกน้ำนอนะครับ นี่น้ำพริกน้ำนอเป็นจะไดนะครับดูดูนะครับ นี่นะครับเป็นนอส้มนะครับ นอส้มนอมันนะครับที่เราทำไว้ อ่าเราจะเอาไปปั่นกับเครื่องปั่นนะครับ อ่านี่นะครับเป็นนอส้ม ปั่นกับเครื่องปั่นแล้วเราจะเอามาเคี่ยวนะครับเคี่ยวกับไฟ ให้มันสุกนะครับแล้วให้เหลือน้ำประมาณนี้นะครับ นี่นะครับน้ำมีนิดๆนะครับ นี่ก็ถือว่าสุกแล้วนะครับ น้ำพริกน้ำนอนะครับ ครับวันนี้เราจะใส่ เนื้อหมูนะครับ นี่กระเทียมนะครับเกลือ แล้วก็พริกนะครับพริกนี่เราไปเผาไฟนะครับหรือผิงถ่าน นะครับ แล้วเราจะแกะเปลือกออกแล้วเราจะมาทำน้ำพริกนะครับ น้ำพริกน้ำนอนะครับชีวิตคนบ้านนอกกำลังเคยเห็นนี่เหมือนกัน <laughs> พอดียายเป็นแนะนำให้ทำนะครับ ครับนี่นะครับเขาก็เอา เกลือนะครับ กับ กระเทียมลงไปนะครับ พริก ใส่พริกแด้ตัวนะครับมันจะได้เผ็ดเห็นหน่อย ครับแกะเปลือกให้มันไม่ไหม้ออก นะครับนี่นะครับ วิธีทำน้ำพริกน้ำนอนะครับ เป็นนอส้มเลยนะครับเอาไปปั่น ปั่นให้มันเละแล้วก็เราจะไป เคี่ยวนะครับกับไฟ เคี่ยวแบบไฟอ่อนๆนะครับให้มันสุก นี่นะครับโอเค ทำกับคล้ายๆกับ คั่วหน่อส้ม <laughs> หน่อส้มเราก็ใส่จิ้นหมูเหมือนกันนะครับ เอาครับแกะไปเรื่อยๆนะครับ ครับเราจะโขลกพริกนะครับ น้ำพริกน้ำหน่อ <laughs> หน่อส้ม ส้มหน่อมันนะครับเอาแบบ สักคืนสองคืนสองคืน เวลาโขกก็ระวังหน่อยนะครับเนอะ สะเด็นเข้าตา โดนมาหลายรอบแล้วครับชีวิตคนบ้านนอก ครับน้ำพริกเราก็ได้ละ เดี๋ยวเราจะไป คั่วนะครับ โอเคครับ ครับตอนนี้เรานำกระเทียมกับหอมแดงนะครับ มาเจียวก่อนนะครับ วิธีทำน้ำพริกน้ำหน่อ <laughs> นะครับ หน่อส้ม ครับ จะเอาน้ำพริกนะครับลงไป คั่วไปไปผัดเลยนะครับ รอให้มันเหลืองเนาะ นะครับรอให้กระเทียมกับ หอมแดงให้มันเหลืองก่อนนะครับ ครับทีนี้ก็เอา พริก น้ำพริกนะครับที่เขาโขลกกี้นะครับลงไปคั่วตัวนะครับ น่าลองไปทำดูนะครับ <laughs> ไม่ยากเลย
เลย
ครับแล้วเราเอาหมูนะครับลงไปผัด ลงไปคั่วเลย
ตาหับโทรศัพท์
ได้ กลับไปได้หรอ หาก่อนลืมเนี่ยยังมาล้างถ่ายคลิปด้วย
ครับนี่นะครับคั่วหมูให้สุก
เออ
ครับนี่นะครับคั่วหมูให้สุก นี่นะครับน้ำนอนะครับเราจะเอาลงไปผัดด้วย อืมได้กินนอส้มละ <laughs> ใช้หมูบดก็ได้นะครับ <laughs> ถ้าจะทำ <laughs> อ่าร้อยเดี๋ยวจะปรุงรสนะครับ ครับใส่ผงชูรสนะครับนิดเดียวโอเคครับ เดี๋ยวจะไปชิมคนละนอ <laughs> กินกับข้าวนะครับ ครับนี่ก็ได้แล้วนะครับ น้ำพริกน้ำนอนะครับ ใจนอส้มทำนะครับ นะเครื่องเคียงก็มีนะครับแคบหมูนะครับ มะเขือกรอบนะครับ ถั่วถั่วฝักยาวนะครับนี่ก็จะมาจากหลังบ้าน <laughs> ถั่วฝักยาวกับมะเขือ นะครับเดี๋ยวเราจะให้ตาชิมเหรอหมอวันนี้ <laughs> อ้าวเดี๋ยวตาจะชิมแล้วนะครับ
อืม กับมะเขือกับถั่วด้วยนะ
อืม อ่า
โอ้โห
มะเขือกับแคบหมู อืม
โอ้ยน้ำนอนี่สุดยอดอะมักขนาดอะ
อืม กะ ตาว่าชอบขนาด
อืม อืม กับมะเขือกรอบนะมันสุดยอด
อืมอืม
กับมันโหด้วยอืม
อืมถั่ว
อืม
แคบหมูอืม
ถ้าใครชอบกับแคบหมูก็กับแคบหมูด้วย
อืม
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 อืม ฮะอืม
อืม
อืมฮะสุดยอด
กับข้าวอย่างดีนะครับนี่นะโอ้
อืม อืม
พริกน้ำนอ ทำก็ไม่ยากตัวไหนนะครับ
อืม
จิ้มสักกำเลยบอกเคยกินสักเตือเหมือนกันนะเนี่ย
ลูกเนาะเนาะขนาดอะอืม
กูก็ไป
หอม
กูก็ไปหนูในหง
อืม น้ำไปเห็นแบบ
ถ้าจะใส่มาหาจะใส่อยากกินเดี๋ยวเอามา
เหลือ อืม
ใส่อย่าไปกินของ
หมู อืมไม่จด น้ำเนาะ
ก็มาขนาดนี้
นะ
น้ำนอนี่นะ
อืม
มีผักสดกับผักสดอ่ะทุกอย่างอ่ะที่มันสดอ่ะผักอ่ะ
อืม
กรอบๆอ่ะ เกิน
น้ำน้ำน้ำ
ยาวคือไงยาว
ครับนี่นะครับ น้ำพริกน้ำนอนะครับเป็นนอส้ม กับยาดองกับเปิงกันเปิงอยู่กัน
ตรง คนมัก
แต่ <laughs> คนมากตาพอก <laughs> ครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับได้เอาสูตรน้ำพริกน้ำนอนะครับเป็นนอส้มมาฝาก อืมก็อร่อยดีนะครับก็ลองไปทำดูง่ายๆนะครับ ได้ไหมครับชอบไหมครับ ชอบก็ไลค์นะครับ ใช่ก็แชร์นะครับแล้วแล้วแล้วอย่าลืมกด subscribe แล้วก็ติดตามผมกับชีวิตคนบ้านนอกด้วยนะครับขอบคุณครับ